สวัสดีค่ะ ชาวคำม่วงทุกท่าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น มีกิจกรรมสำคัญหลากหลายกิจกรรม ที่สร้างความประทับใจให้กับเราชาวคำม่วง ในโอกาสนี้ ทีมข่าวคุณภาพโรงพยาบาลคำม่วง จึงขอพาทุกท่านไปทบทวนกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมา เชิญพบกับสรุปประเด็นข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาบ้านโพน อำเภอคำม่วง ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการกาฬสินธุ์คนดี สุขภาพดี รายได้ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนายแพทย์พีระ อารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ช่วงบ่าย ร่วมเปิดโครงการปั่นจักรยานชมสวนการพัฒนาพุทราปลอดภัย เยี่ยมยามถามไถ่ไทยคำม่วง มีการชมสวนพุทราปลอดภัย ไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ฐิตสีลมหาเถรานุสรณ์ เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียน ช่วงเย็นเป็นพิธีประกาศวาระอำเภอ และลงนามความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการกาฬสินธุ์คนดี สุขภาพดี รายได้ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ขอบคุณทุกท่านครับ
วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายเทียนชัย อัจฉริยพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนางฉวีวรรณ ชมภูเขา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ นำหน่วยบริการส่วนราชการต่างๆ และหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ออกให้บริการประชาชน ตามโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่โรงเรียนบ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลคำม่วงได้จัดกิจกรรมประชุมเพื่อพัฒนาองค์กรของบุคลากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ห้องประชุม ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาบ้านโพน เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี ความผูกพัน ร่วมรับฟังนโยบายในการดำเนินงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้บุคลากร เก่ง ดี มีความสุข ตามอัตลักษณ์ร่วม สาม ข้อ ตรงต่อเวลา ประหยัด และพฤติกรรมบริการที่ดี
ตัวนี้นะครับตัวชี้วัดของเรา
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลคำม่วงได้ทำพิธีลงนามในสัญญาซื้อข้าวช่วยชาวนา ระหว่างโรงพยาบาลคำม่วง กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านโพนแพง ตำบลดินจี่ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายมงคลอดทน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และนายพีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกับว่าที่พันตรีประพันธ์ พบูประภาพ นายอำเภอคำม่วง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นสักขีพยาน วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายแพทย์สมานมิตร อัคนาถ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง ได้นำทีมคณะเจ้าหน้าที่เข้าร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ ชะตาชีวิต ในงานตามฮอยพ่อมหัศจรรย์ถิ่นผู้ไทย ราชินีไหมแพรวาครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวาบ้านโพน วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการเยี่ยมประเมินมาตรฐานระบบบริการสุขภาพ จากสำนักงานสนับสนุนบริการสุขภาพเขต เจ็ด ขอนแก่น เข้าเยี่ยมติดตามประเมินมาตรฐาน ระบบบริการคุณภาพและความปลอดภัยด้านอาคารสิ่งแวดล้อม และเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาล และมาตรฐานด้านสุขศึกษา ซึ่งโรงพยาบาลคำม่วงผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยม
วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ อำเภอคำม่วง โดยคณะทำงานพัฒนาสุขภาพระดับอำเภอ ดี เอช เอช ได้ดำเนินการอบรมแกนนำวัยรุ่นวัยใสเพียวเลิฟทุกตำบล เพื่อสร้างเครือข่ายช่วยลดปัญหาและป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นวัยเรียนอำเภอคำม่วง ตามโครงการแก้ไขปัญหาระดับอำเภอ โดยว่าที่พันตรีประพันธ์ พระบูประภาพ นายอำเภอคำม่วง และผู้ใหญ่ใจดีจากทุกภาคส่วน ร่วมกิจกรรมให้ความรักความอบอุ่น ติดอาวุธทางปัญญาแก่แกนนำเพียวเลิฟ จำนวน เจ็ดสิบสอง คน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นายแพทย์ณรงค์สายวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่นและคณะ ได้ลงตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายเขตสุขภาพที่ เจ็ด ไทยก้าวไกลสู่สากล คนคุณภาพ งานคุณภาพ แก่สมาชิกคปสอ.คำม่วง คปสอ.สามชัย และเยี่ยมชมนิทรรศการ โดยมีนายแพทย์สมานมิตรอัธนาค พร้อมคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอ เข้าร่วมรับการตรวจเยี่ยม วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โรงเรียนอนุบาลปรีดี นายแพทย์สมานมิตรอัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ได้จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการผู้ก่อการดี Merit Maker การดำเนินงานป้องกันการจมน้ำ เพื่อเป็นครูกอในการนำความรู้เรื่องความปลอดภัยทางน้ำ ทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำ และทักษะการช่วยเหลือ ไปให้ความรู้แก่เด็กซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมได้แก่ คุณครูจากศูนย์เด็ก หน่วยกู้ชีพกู้ภัย จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอคำม่วง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายแพทย์สมานมิตร อัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ได้ต้อนรับคณะอนุกรรมการควบคุมคุณภาพ และมาตรฐานบริการสาธารณสุขระดับเขต เขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น นำโดยนายแพทย์วัชรพงศ์พุทธิสวัสดิ์ ประธานคณะอนุกรรมการ เพื่อตรวจเยี่ยมและรับทราบปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ด้านการควบคุมกำกับคุณภาพการบริการ การจัดการเรื่องร้องเรียนของหน่วยบริการ เพื่อหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คปสอ.คำม่วง คปสอ.สามชัย ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการงานวิจัยเชิงคุณภาพ ระยะที่สอง ณ หอประชุมแพรวแพรวาโรงพยาบาลคำม่วง โดยวิทยากร ดอกเตอร์พิทยาศรีเมือง วิทยาจารย์ชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรขอนแก่น เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรเครือข่ายสุขภาพ อำเภอคำม่วง และอำเภอสามชัย ในการนำองค์ความรู้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนางานในพื้นที่ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นายแพทย์สมานมิตร อัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง นำทีมเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณ หน่วยงานที่มีผลงาน ด้านการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลชนะเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และบุคคลดีเด่น ด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คนดีศรีสาธารณสุข ได้แก่ นางดุษฎีมงคล และนายวิชัยผิวเงิน สำหรับพ่อตัวอย่างดีเด่นในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้แก่ นายทวีศักดิ์ชมชื่น วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ห้องประชุมแพรวแพรวาโรงพยาบาลคำม่วง ว่าที่พันตรีประพันธ์พบูประภาพ นายอำเภอคำม่วง ประธานหมอครอบครัวระดับอำเภอ พร้อมด้วย นายแพทย์สมานมิตรอัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง นายสายันใจทาน สาธารณสุขอำเภอคำม่วง เปิดเวทีการประชุม ชมแชร์เชียร์ ทีมหมอครอบครัวตำบลทุ่งคอง และได้เชิญกำนัน หัวหน้าทีมหมอครอบครัวจากทุกตำบล และเลขาทีมร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อมุ่งสู่อำเภอสุขภาวะตามแนวนโยบายกาฬสินธุ์ สาม ดี คนดีสุขภาพดีรายได้ดี ด้วยทีมหมอครอบครัวแบบความสุขที่มากด้วยคุณค่า วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทันตแพทย์หญิง เรวดีศรีหานู แพทย์หญิง วิภาพรคงศรียาตรา อาจารย์จากศูนย์ความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาคุณภาพ โรงพยาบาล คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เข้าเยี่ยมสำรวจและวิเคราะห์สถานการณ์ การพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลคำม่วง ติดตามความก้าวหน้า ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนในกระบวนการพัฒนาคุณภาพ
วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ห้องประชุมแพรวแพรวาโรงพยาบาลคำม่วง นายแพทย์สมานมิตรอัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมงานเลี้ยงขอบคุณบุคลากร ที่ได้โยกย้ายไปปฏิบัติงานที่แห่งใหม่ มีพิธีบายศรีสู่ขวัญ สร้างขวัญกำลังใจ การมอบของที่ระลึก และการกล่าวแสดงความรู้สึกของบุคลากร ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ เขตบริการสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น ได้จัดสัมมนาโครงการ คุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลเขตสุขภาพที่ เจ็ด ในหัวข้อ มีไมตรีต่อกัน สร้างสรรค์สาธารณสุขไทย เทิดไท้องค์ราชัน โดยมีนายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง สาธารณสุขนิเทศ เขตบริการสุขภาพที่ เจ็ด เป็นประธาน และโรงพยาบาลคำม่วง ได้เข้าร่วมประกวดหน่วยงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ประกวดคนดีศรีสาธารณสุข ประเภทลูกจ้าง ร่วมจัดบูธนิทรรศการ นำเสนอผลงาน เผยแพร่กิจกรรมที่ได้ดำเนินการพัฒนา คุณธรรม จริยธรรมของหน่วยงานที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นายแพทย์สมานมิตรอัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง พร้อมคณะกรรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ร่วมรับการนิเทศติดตามงาน จากคณะกรรมการงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในสถานพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอคำม่วง ได้จัดทำโครงการพัฒนาหน่วยงาน สู่องค์กรคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ อำเภอคำม่วง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นการส่งเสริมและป้องปรามการปฏิบัติราชการ ให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณธรรม จริยธรรม สำหรับบุคลากร โดยได้จัดให้มีการประชุมอบรมให้ความรู้แก่บุคลากร เกี่ยวกับระเบียบวินัย หน้าที่ความรับผิดชอบ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต โทษของการทุจริตคอร์รัปชัน วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอคำม่วง ได้รับการประเมินการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี Clinic Plus จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อติดตามประเมินการพัฒนาคุณภาพของคลินิก เอ็น ซี ดี ในสถานบริการสุขภาพ ในเชิงระบบการบริหารจัดการและการดำเนินการทางคลินิก
วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการตรวจสุขภาพ โรงพยาบาลคำม่วง ได้ออกตรวจสุขภาพประจำปี นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง จำนวน หกร้อย คน ตามโครงการตรวจสุขภาพนักเรียน นักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ของวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน นักศึกษา และบุคลากร ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพ และสามารถป้องกันโรคภัย หรือดูแลรักษาสุขภาพในเบื้องต้นได้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพน ได้รับการประเมินผลการดำเนินงาน จากคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว ระดับจังหวัด โดยนายสายันใจทาน สาธารณสุขอำเภอคำม่วง รองประธานคปสอ.คำม่วง พร้อมคณะกรรมการดำเนินงาน จากโรงพยาบาลคำม่วง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในเขตอำเภอคำม่วง ร่วมให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มงานทันตสาธารณสุข คปสอ.คำม่วง ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ในกลุ่มผู้สูงอายุ และการประกวดผู้สูงอายุฟันดี สุขภาพดี แปดสิบ เก้าสิบ ปี โดยมีว่าที่พันตรีประพันธ์ พบูประภาพ นายอำเภอคำม่วง เป็นประธานเปิดงาน นายแพทย์สมานมิตร อัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง และนายสายันใจทาน สาธารณสุขอำเภอคำม่วง นำทีมร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคำม่วง ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าที่พันตรีประพันธ์ พบูประภาพ นายอำเภอคำม่วง นำทีมภาคีเครือข่ายอำเภอคำม่วง ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาบริการปฐมภูมิ และสุขภาพระดับอำเภอ ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาบริการปฐมภูมิ จากสำนักงานเขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น ที่ได้ดำเนินงานตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาบริการปฐมภูมิ และสุขภาพระดับอำเภอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีผู้ร่วมประชุมจากจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์
เราให้ความสำคัญ
วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น ได้ออกประกวดโรงพยาบาลดีเด่น ด้านสิ่งแวดล้อมและลดโลกร้อน เพื่อคัดเลือกสถานบริการสาธารณสุข ที่มีผลการดำเนินงานลดโลกร้อนดีเด่นระดับเขต โดยทันตแพทย์สาโรจน์โพไข หัวหน้างานทันตสาธารณสุข ประธานอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคำม่วง ให้การต้อนรับ วันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงแรมริมปาว เขตสุขภาพที่ เจ็ด ได้จัดประชุมวิชาการนานาชาติ ในหัวข้อ The Second International Conference สองพันสิบเจ็ด Healthy Aging Anti-Aging คปสอ.คำม่วง มีผลงานวิชาการนำเสนอจำนวน สิบสาม เรื่อง ได้รับรางวัลการนำเสนอประเภทโปสเตอร์ สาขาป้องกันและควบคุมโรค อันดับที่ สอง ชื่อผลงาน การพัฒนาการดำเนินงานป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นำเสนอโดยนางสาวทิพวรรณ ทุมกำ นักวิชาการสาธารณสุข จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพน วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายสมานมิตร อัธนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง นำคณะเจ้าหน้าที่ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำม่วง วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลคำม่วง ร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอคำม่วง จัดมหกรรมสุขภาพอำเภอคำม่วง ชม แชร์ เชียร์ โดยมีนายสายันใจทาน สาธารณสุขอำเภอคำม่วง เป็นประธานเปิดงาน มีการจัดนิทรรศการความรู้ วิชาการสุขภาพ เวทีเสวนา เสริมพลังสร้างสรรค์สังคม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบสุขภาพในชุมชนของอสม แกนนำวัยรุ่นวัยใส การแสดงความสามารถของกลุ่มนักเรียน การมอบเกียรติบัตรชื่นชมบุคคลต้นแบบ กลุ่มผู้ทำความดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลคำม่วง ได้นำเสนอวิชาการ ณ โรงแรมเซ็นทรากรุงเทพมหานคร ในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Road to Service Plan สี่จุดศูนย์ เรื่อง การพัฒนากลวิธีในการประเมินความเสี่ยง การดูแลรักษา การป้องกันความเสี่ยงในการคลอดทารกแรกเกิด น้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม ในคลินิกฝากครรภ์โรงพยาบาลคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัล Popular Vote และเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยทีมข่าวคุณภาพจากโรงพยาบาลคำม่วง ขอขอบคุณชาวคำม่วงทุกท่านที่ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมกิจกรรม และร่วมสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านสามารถติดตามสรุปประเด็นข่าวประจำปีได้ในครั้งต่อไป โอกาสนี้ทีมข่าวคุณภาพโรงพยาบาลคำม่วง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม สวัสดีค่ะ